ยามที่คุณเดินทางไปยังประเทศภูฏานนะครับ ประเทศเล็กๆที่ตั้งอยู่ในหมู่หุบเขาสูงของแนวเทือกเขาหิมาลัยนั้น เมืองแรกที่ทุกคนจะต้องไปเยือน ก็คือพาโร เมืองด่านหน้าของภูฏาน เมืองที่มีอากาศอันแสนบริสุทธิ์และวิถีชีวิตที่ราบเรียบ เพราะเมืองแห่งนี้คือเมืองเดียวในภูฏานครับ ที่เป็นที่ตั้งของสนามบินพาณิชย์นานาชาติ อย่างสนามบินนานาชาติพาโร แต่ภายใต้เมืองอันเป็นประตูทางเข้าที่นักท่องเที่ยวใช้เป็นทางผ่านไปยังเมืองหลวงของประเทศ อย่างทิมพู เมืองพาโรเองก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีประวัติศาสตร์และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอยู่มากมายเหมือนกัน และในคลิปนี้ช่องของเราก็จะมาเล่าประวัติของเมืองแห่งนี้กันครับ โดยสำหรับที่ตั้งของเมืองพาโรนั้น ตั้งอยู่ในร่องเขาที่เป็นจุดบรรจบของทางน้ำสองสายในหุบเขาพาโร โดยเป็นจุดบรรจบกันของแม่น้ำพาโรและแม่น้ำหว่าง ตัวเมืองตั้งอยู่ในหุบเขาทางทิศตะวันตกของทิมพู อันเป็นเมืองหลวงของประเทศไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร โดยหมู่หุบเขาพาโรนั้นถือได้ว่าเป็นหุบเขาสำคัญของภูฏาน โดยเป็นหุบเขาแรกๆที่มีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ รวมทั้งพื้นที่หุบเขาพาโรยังเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ที่ราบสูงทิเบตได้อย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นที่หุบเขาพาโรนั้นเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมและศาสนาจากทิเบตเป็นจำนวนมาก ในส่วนด้านของศาสนานั้น ศาสนาพุทธแบบทิเบตได้เข้ามาในบริเวณหุบเขาพาโรเป็นครั้งแรกในช่วงศตวรรษที่เจ็ด โดยกษัตริย์หนุ่มจากทิเบตที่มีพระนามว่าพระเจ้าทรงเซนกัปโป กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทิเบต ผู้ซึ่งรับเอาศาสนาพุทธเข้ามา ได้พยายามให้ศาสนาพุทธปักหลักยังดินแดนทุกที่ที่อยู่ภายใต้อำนาจของทิเบต ซึ่งนั่นก็รวมถึงดินแดนในหุบเขาพาโรแห่งนี้ด้วย สำหรับพื้นที่หุบเขาพาโรนั้น เป็นที่ตั้งของชุมชนขนาดเล็กของผู้คนที่อาศัยอยู่ในหุบเขา ซึ่งพื้นที่ชุมชนเหล่านี้ก็ได้รับอิทธิพลจากทิเบตเข้ามาในช่วงนี้ ผ่านการรับศาสนาและอิทธิพลจากทิเบต ซึ่งในหุบเขาพาโรแห่งนี้นะครับ มีวัดแห่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงนี้ นั่นคือวัดคีซู หรือคีซูฮาคัง ซึ่งเป็นวัดแบบทิเบตที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่เจ็ด และมีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้าทรงเซนกัปโป โดยตามตำนานกล่าวไว้ว่า ในสมัยของพระเจ้าทรงเซนกัปโป มีความพยายามที่จะกระจายพระพุทธศาสนาไปยังพื้นที่ต่างๆ แต่ว่าในตอนนั้นมีนางยักษ์อยู่ตนหนึ่งที่พยายามขัดขวางทุกวิถีทาง ไม่ให้มีการเผยแผ่ศาสนาไปยังดินแดนในหุบเขาหิมาลัย เพื่อเป็นการสะกดพลังของนางยักษ์เอาไว้ จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างวัดตามจุดต่างๆ ทั้ง หนึ่งร้อยแปด จุด เพื่อสะกดพลังของนางยักษ์ และในทั้งหมดนี้นะครับ มีอยู่ สิบสอง จุดที่เป็นจุดสำคัญต่อการสะกดนางยักษ์เอาไว้ และวัดคีซูฮาคัง ก็เป็นอีกหนึ่งใน สิบสอง จุดนั้น จากตำนานนี้ทำให้เห็นถึงบทบาทความสำคัญของภูมิภาคหุบเขาพาโรต่อทิเบต ต่อมาอีกไม่นานนักก็มีอีกตำนานหนึ่งที่กล่าวถึงพระรูปหนึ่งที่เป็นที่นับถือสักการะของชาวพุทธสายทิเบต พระองค์นั้นมีชื่อว่าคุรุรินโปเช หรือที่คนไทยอาจจะคุ้นหูในชื่อว่าองค์ปัทมสภาวะ โดยมีเรื่องเล่าขานว่าองค์คุรุรินโปเชนั้นได้เสด็จจากทิเบตโดยขี่นางเสือเหาะข้ามภูเขามาพักแรมอยู่ที่ช่องเขาในหุบเขาพาโรแห่งนี้ และเผยแผ่ศาสนาโดยการเทศนาสอนผู้คน และกำลาบปราบปีศาจที่อาละวาดสร้างความรำคาญต่อชาวบ้าน เป็นผลให้ผู้คนในดินแดนแห่งนี้หันมานับถือศาสนาพุทธกันมากขึ้น และบริเวณถ้ำที่องค์คุรุรินโปเชอาศัยอยู่ ต่อมาก็ถูกสร้างขึ้นเป็นวัดที่มีชื่อว่าตักซังเบลฟู วัดทั้งสองนี่นะครับยังคงตั้งอยู่ภายในเมืองและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นของเมืองพาโรในปัจจุบัน ซึ่งจากตำนานทั้งสองของวัดเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของเมืองที่มีความสำคัญต่อการเข้ามาของศาสนาพุทธในภูมิภาค และจากตำนานที่กล่าวมายังแสดงให้เห็นว่าศาสนาพุทธเข้ามาในภูฏานครั้งแรกในหุบเขาพาโรแห่งนี้ด้วย หลังจากการเข้ามาของศาสนาพุทธนะครับ ชุมชนเล็กๆในหุบเขาแห่งนี้ก็อยู่ภายใต้อำนาจของทิเบต โดยมีกลุ่มพระทิเบตที่เรียกว่าลามะปกครองอยู่ แต่อย่างไรก็ตามการปกครองของกลุ่มลามะไม่ได้สงบราบรื่นเท่าไหร่นัก ด้วยความขัดแย้งทางนิกายระหว่างพระสายต่างๆทำให้เกิดการแย่งชิงอำนาจอยู่บ่อยครั้ง และในท้ายที่สุดกลุ่มที่ขึ้นมามีอำนาจก็คือกลุ่มพระนิกายดรุกปะ พระกลุ่มนี้ได้พยายามรวมอำนาจพร้อมกับแยกตัวออกจากอำนาจอิทธิพลของทิเบต และภายใต้การบริหารของลามะนิกายดุกปะนะครับได้มีการแต่งตั้งตำแหน่งที่มีชื่อว่าเป็นลบ ซึ่งเป็นลบนี้ก็คือเจ้าหัวเมืองต่างๆที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อปกครองแต่ละพื้นที่ โดยหน้าที่หลักของเป็นลบก็คือการจัดการพระนิกายอื่นตลอดจนป้องกันตัวเองจากทิเบต และจากที่เคยเล่าไปนะครับ พื้นที่ของหุบเขาพาโรนั้นเป็นประตูทางเข้าที่ทิเบตสามารถเข้ามาในพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูฏานได้ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้จึงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการตั้งรับการโจมตีเข้ามาของกองทัพทิเบต ในช่วงสมัยนั้นมีการสร้างป้อม สร้างอารามต่างๆขึ้นมามากมาย เพื่อเอาไว้ใช้ป้องกันตัว ผลของการสร้างป้อมทำให้อิทธิพลของเป็นลบแห่งพาโรเพิ่มสูงขึ้นมากเช่นกัน จนกลายเป็นว่าตำแหน่งเป็นลบแห่งพาโรคือตำแหน่งที่มีอำนาจที่สุดในภาคตะวันตกของภูฏาน แต่อย่างไรก็ตามในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด พวกเขาก็พ่ายแพ้ในการแข่งชิงอำนาจกันกับเป็นลบแห่งตรองซา จนในที่สุดอำนาจของเป็นลบแห่งพาโรก็มีน้อยลง และกลายเป็นพื้นที่หนึ่ง ภายใต้การปกครองของรัฐบาลกลางที่นำโดยราชวงศ์วังชุกนั่นเอง และภายใต้การบริหารของราชวงศ์วังชุกนั้น ก็ได้มีการวางแผนเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ที่สำคัญกับเมืองแห่งนี้ นั่นก็คือ การสร้างสนามบินนั่นเองครับ โดยตัวโครงการการสร้างสนามบินนานาชาติพาโร เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเก้า ภายใต้ความเห็นชอบของรัฐบาลพระมหากษัตริย์ พระเจ้าจิกมี่ดอจิวังชุก ในการเพิ่มช่องทางการขนส่งหรือโลจิสติกทางด้านอากาศ จากเฮลิคอปเตอร์มาเป็นเครื่องบิน ซึ่งจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงทรัพยากรของภูฏาน ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างมหาศาล โดยตัวสนามบินนะครับ ได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากอินเดียที่จะเข้ามาช่วยวางแผนและก่อสร้าง โดยจะมีการอนุมัติเงินกู้ยืมจำนวนหนึ่งให้กับภูฏาน และรัฐบาลภูฏานในขณะนั้น ได้เลือกพื้นที่ของเมืองพาโร เป็นที่ตั้งของสนามบินที่จะสร้างขึ้น โดยมองจากลักษณะทางกายภาพของตัวเมืองพาโร ซึ่งมีพื้นที่ราบอยู่มากพอสมควร และยังไม่ได้ห่างจากเมืองหลวงอย่างทิมพูมากนักอีกด้วย กระบวนการการสร้างสนามบินสร้างแล้วเสร็จในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สนามบินที่พาโรจึงกลายเป็นสนามบินแห่งแรก และยังคงเป็นแห่งเดียวของภูฏานมาตราบจนถึงปัจจุบัน การสร้างสนามบินทำให้การเดินทางเข้ามายังภูฏานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากภายนอกเข้ามาในภูฏานด้วย และเพื่อรองรับสิ่งต่างๆที่มาจากเครื่องบิน รัฐบาลภูฏานจึงเริ่มแผนการสร้างเมืองใหม่พาโร ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมกับการรองรับนักท่องเที่ยว และระบบขนส่งสินค้าที่ขนส่งมาทางอากาศ เป็นผลให้มีการสร้างโครงข่ายระบบถนน และระบบเมืองที่รองรับของทั้งสองภาคส่วนนี้เอาไว้ เมืองพาโรจึงเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว มีทั้งถนนที่ทันสมัย หมู่อาคารบ้านเรือน และส่วนราชการต่างๆ และสิ่งที่เติบโตขึ้นมากที่สุด คือธุรกิจโรงแรม อย่างที่ได้กล่าวไปครับ ว่าพาโรคือปากประตูทางเข้าสู่ภูฏาน นักท่องเที่ยวทุกคนที่จะมายังภูฏาน ต้องผ่านพาโรก่อน ธุรกิจโรงแรมและบ้านพักจึงเติบโตเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาแวะพักที่เมืองแห่งนี้ ก่อนที่จะเข้าไปยังทิมพู หรือเมืองต่างๆของภูฏานต่อไป นอกจากนี้ เมืองพาโรยังเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ด้วยตัวของเมืองเอง ที่เป็นปราการด่านหน้ามาตั้งแต่ครั้งทิเบตยังรุ่งเรือง จึงมีอารามเก่าแก่ และสถาปัตยกรรมสวยงามมากมาย เช่น วัดคีซูฮาซัง วัดตักซัง วัดดุงเซ ป้อมดุกเกล ป้อมพาโร พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของภูฏาน และพระราชวังอุกเยนเปรี รวมทั้งเมืองใหม่พาโรที่ถูกสร้างให้เป็นชุมชนใหม่นั้น ก็มีการใช้สถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม ทำให้ตัวเมืองมีเอกลักษณ์และบรรยากาศย้อนยุค ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเดินชมและท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆภายในเมือง นอกจากความเป็นเมืองแล้ว บรรยากาศและธรรมชาติของพาโรเอง ก็ยังสวยงามและมีความโดดเด่นด้วยวิวเทือกเขาสูง และแม่น้ำที่สุดแสนจะสะอาด ทำให้นอกจากเป็นประตูทางเข้าสู่ภูฏานแล้วนะครับ ที่แห่งนี้ยังเหมาะแก่การเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวในภูฏานอีกด้วย และทั้งหมดนี่แหละครับ คือเรื่องราวของเมืองพาโร อีกหนึ่งเมืองเล็กๆที่แสนสำคัญของประเทศภูฏาน เรื่องราวในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของเมืองอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ